ก็เผอิญว่าแนวโน้มกำไรในไตรมาส 1 ล่ะค่ะของ GFPT นะคะอาจจะดีกว่าที่แต่เคยทำไว้นะแต่เคยมาเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าเรามองไว้ 464 ล้านสำหรับกำไรในไตรมาส 1 อาจจะ drop year on year นะคะแต่ว่าโต Q on Q ค่ะแต่พอจบไตรมาสจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าอาจจะทำได้ดีกว่านั้นถึง 15% บวกๆเลยนะคะณปัจจุบันเนี่ยมองไว้ 537 ล้านเลยค่ะทะลุเลข 5 ขึ้นมานะคะเป็นระดับ 500 ล้านต่อไตรมาสของ GFPT เนี่ยถือว่าดีมากนะคะแล้วก็ถ้า 537 ล้านจริงๆเนี่ย Q on Q จะโต 40% ค่ะ Year on year จากที่เคยมองว่าอาจจะ drop ก็กลายเป็นโตนะคะตอนนี้มองไว้โตถึง 15% ก็กลายเป็นในไตรมาส 1 ที่เป็นไก่ที่ไม่แพ้หมูค่ะกำไรเนี่ยเติบโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on year นะคะแนวโน้มคือหลักๆเนี่ยเรื่องของการส่งออกเนี่ยไปได้เรื่อยๆแต่อาจจะ soft ลงหน่อยจากในไตรมาส 4 เพราะว่าส่งของไปขายที่ยุโรปเยอะมากจริงๆ Q1 ก็ soft ลงมาหน่อยกว่าจะเข้าฤดูกาลของการส่งออกไก่อีกทีจะเป็นช่วงในไตรมาส 2 และในไตรมาส 3 นะคะแต่สิ่งที่น่าจะดีกว่าคาดเนี่ยเป็นพวกบริษัทร่วมค่ะของ GFPT เนี่ยจะมี 2 บริษัทก็คือ GFN แล้วก็ McKey นะคะคนที่ดีมากจริงๆคือ McKey ค่ะกำไรเนี่ยเขามีสะดุดไปตอนในไตรมาส 4 เหลือประมาณสัก 80 ล้านปกติต้อง 130 140 ล้านนะคะแล้วพอมาในไตรมาส
ครับ
1 เดิมทีเนี่ยก็มองว่าจะกลับมาเนี่ยแหละค่ะ140แต่สรุปไปไปมาๆเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่านั้นอาจจะไปเฉียดเฉียด200 ล้านเลยก็อาจจะมีรายการพิเศษ FX Gain มีอะไรบางอย่างด้วยส่วนหนึ่งนะคะแต่ก็มากพอที่จะเข้ามาช่วยในแง่ของกำไรสุทธิโดยรวมของ
อืม ครับ
GFPT ตัว McKey เนี่ยเขาจะขายไปให้กับพวก McDonald ค่ะที่เอเชียแปซิฟิกแล้วก็ที่อังกฤษนะคะแต่อีกคนนึงคือ GFN นี่คือ ทางนิชิเรลูกค้าจะเป็นที่ญี่ปุ่นและมีบางส่วนเนี่ยขายในประเทศก้อนที่ดีคือขายในประเทศค่ะเพราะว่าราคาโครงไก่เนี่ยปรับตัวขึ้นเวลาเราพูดถึงราคาไก่บางทีเราพูดถึงราคาไก่ทั้งตัวณปัจจุบันยังยืนดีนะคะประมาณ40บาทต่อกิโลค่ะสูงกว่าต้นทุนการเลี้ยงส่วนราคาโครงไก่เนี่ยปรับตัวขึ้นตอนในไตรมาส 1ขึ้นมาเป็น16บาทต่อกิโลแล้วณปัจจุบันเลยเมษายนขึ้นมาเป็น20บาทต่อกิโลอันนี้ก็จะหนุนต่อค่ะในแง่ของกำไรในไตรมาส
อืม
2ของเขานะคะเพราะนั้นภาพ Q1 เนี่ยคิดเป็นประมาณสัก 34% ของกำไรที่คาดไว้ทั้งปีแล้วค่ะทั้งปีแต่ทำกำไรไว้
โอ้โฮ
1,500 Q1 Q เดียวนี่500กว่าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับประมาณการขึ้นนะคะก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะแต่ณปัจจุบันบนประมาณการปัจจุบันราคาเป้าหมายใหม่ที่ให้เนี่ย
อืม
12.50 บาทอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็มี upside ค่ะแล้วก็ด้วยความที่ราคาหุ้นมันอยู่ข้างล่างอะค่ะแล้วก็ด้วยภาพตลาดที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีตัว
อืม
PE ตัว valuation ของ GFPT ณวันนี้7เท่าเพราะนั้นคือถูกมากนะคะถ้าเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์ต้นน้ำเนี่ยแต่ว่าต้องมี 10-12 อ่ะซึ่ง GFPT เนี่ย7เท่าเพราะนั้นพอเวลาสะกิดทีว่ากำไรดีแนวโน้มดีดีกว่าที่คาดไว้หรือเซอร์ไพรส์ขึ้นมาค่ะราคาหุ้นก็มักจะปรับขึ้นได้นะคะแล้วก็ตัวคำแนะนำแต่ก็ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวถ้าอัปเดตปรับเป้ายังไงแล้วเดี๋ยวลองมาคุยกันอีกทีนึงค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอ Q1 นะครับก็ดีกว่าที่คาดเคยคาดไว้นะครับก็500 กว่าล้านนี่คือ 30% ของประมาณการแล้วนะครับก็มีโอกาสปรับเพิ่มประมาณการ Q2 ก็จะดีต่อ แล้วต่อจากนี้ จะมีใครออกไปออก report preview อีกไหม หรือว่ายังไม่มียังไม่เห็นถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวผมคิดว่าเมื่อวานที่ไต่ออก message ไปราคาหุ้นขึ้นไปแล้วว่าจะขึ้นต่อนะครับและมีโอกาสที่จะขึ้นต่อมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยสำหรับหุ้นตัวนี้ซึ่งณปัจจุบัน PE ต่ำมาก 7.2 เท่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ราคาเป้าหมายที่ 12.50 บาทยังมี upside อีกค่อนข้างเยอะนะครับก็ GFPT นะครับเป็นหุ้นเด่นของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวดูชาร์ตประกอบนิดนึงให้ปิ๊งดูชาร์ตประกอบนิดนึง
กราฟก็ อืม
ได้ครับ เดี๋ยวลองเอากราฟผมขึ้นก็ได้ครับ ลองแชร์ใหม่นะฮะ ก็สำหรับตัวของ GFPT ในตอนนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยดูโอเคเลยครับ เพราะว่าเบรกแนวต้านบริเวณ 9.30 บาท ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งก็ทำให้โมเมนตัมเนี่ย มันดูเป็นเชิงบวกชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญถัดไปเลยไหมนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่บริเวณโซนประมาณสัก10 บาทนะฮะ10 บาท 10 บาท 10 ตังค์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งเนี่ยก็บริเวณโซนสัก 10.4 10.5 นะครับ ก็เป็นแนวต้านสำคัญของตัว GFPT ตรงนี้ ถ้าขึ้นไปทดสอบเนี่ยนะครับ ก็ถ้าขึ้นไปถึงจริงเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่อาจจะย่อตัวลงมาบ้างก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยมันเป็นเส้นที่ไม่เคยขึ้นไปทดสอบมาก่อนดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผ่านง่ายๆนะแต่ก็มองว่ามีโอกาสทดสอบอยู่ในระยะสั้นนะครับ ก็ตอนนี้อย่าหลุด 9.30 บาท ถือว่าดูดีครับ